โอ้ยครับ ผมมาเบิ่งกุ้งเบิ่งกั้งครับ โอ้ย โพดโพครับ โอ้ อยู่จุ่มกันอยู่ครับ เห็นบ่ครับ จุ่มกันอยู่ เห็นบ่ครับ มันเป็นมืดๆจักหน่อยเนาะ เบิ่งไปทางนั้นน่ะ อู้ พู้นนะครับ เห็นบ่ ก่ำซึกมึกเลยครับ ก่ำซึกมึกเลย โอ้ย เพิ่นนอนอยู่อั่นริมตลิ่ง โอ้ นี่นะครับ คันสิหาอยู่หากินก็บ่อึดครับ เดี๋ยวเบิ่งวิธีการ มาอีกแล้ว มาหากั้งครับ หากั้งหากุ้ง ได้หลายปานใดแล้วเนาะ เอา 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 ส่วน ส่วน ปุ๊ด ปุ๊ด โอ้ ได้เสย <laughs> โอ้
พลาดแล้วครับ
พุ้นอะ ป๊าดโธ่ ปื๊ด สิเต็มแล้ว พลาด พลาด พลาดบ่ได้ โอ้ ใกล้สิเต็มแล้ว โอ้ พุ้นอะ ตักเอา ตักเอา บ่ปานเลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้แล้วครับ ปีหนึ่งแล้ว เขาจะสิมาเอาเนี่ย เลี้ยงใส่ขี้ไคน้ำไว้นี่แหละ
เลี้ยงใส่ขี้ไคน้ำไว้เป็นปี <laughs> โอ้ ว่าหั่นนี่ อยู่ใต้สะพาน อย่างหลาย อันนี้ นี่หน่อยเลยนี่ หม่องนี่ อยู่ใต้สะพานนี่ อู้ อย่างหลายเลย เอา ตักเอา ส่วน ส่วนปั๊บ อู้ย หลุด เพิ่นนอนอาบแดดอะ ตักปั๊บ เอาอีหยังนั่น บักหอยบ่
ไข่
โอ้ ตักได้ไข่ โอ้ เพิ่นจุ่มกันอยู่นี่ หม่องขอนไม้ แดงจึ่งขึ่งอยู่ ป๊าด ตัวนั้นไหม ทางพุ้นไหม ตัวใหญ่แท้พุ้นน่ะ ครีม ปั๊บ ใส่เข้าไป ปุ้ย ไอ้เต็มขวดน้ำนี่ก็สิพอดอก ปั๊บ ตัวน้อยก็ โอ้ หลุด ลองเบิ่ง ปั๊บ
อืม
หลอดหูห่าง
ว่าสิขึ้นมา
ปึ๊ด เอาภาพสอง เรียบร้อย <laughs> เอา หลุดแล้วสองตัวบัดสิหลุดอ่ะ โดดดง ตัวน้อยก็ลอดตาข่ายไปนี่ติดแต่ตัวใหญ่
ควรควบ
เอามันเข้าคู่กันแล้ว
ควรความสุขกันนะ
รบกวนความสุข <laughs> เข้าคู่ <laughs> นั่นกอดกันล้อมอ้อมอยู่ <laughs> โอ้ ไปจัดไป
อืม
<laughs> เป็นคู่กันขึ้นมาเป็นคู่ <laughs> นี่หอดเข่าคู่กัน
น้อยๆอะไรกัน
ไปเบิด
มันมีอยู่
เอาภาพสองเลย
อยู่หูแขะ
เนี่ย นี่บ่แค่ <laughs>
อ่อน อยู่ขาวนี่อ่อน ดำๆนี่มันเขาง่ายใครเลย
ตักเอาแต่หม้องเดียวมันสิพอหรอบ่ บ่ได้ไปฮอดพุ่นดอกหม้องมันหลาย ไปเห็นว่าหั่นนี่โอ้ กำสึกมึกอยู่ครับ
โอ้
อับมา เอาเบ็ดซิดนี่คือสิบ่ได้กินดอก คันบ่มีตะข่าย <laughs> ตะข่ายดัก ปั๊บ ปึ๊ด มีตัวงามๆ ปั๊ด
บ้านเพิ่นก็เลย
มาบ้านเพิ่นบ่มีแนวกินบ่
นี่กันล่ะแต่ว่ามันหังกินแต่ แนวเก่ากับไก่กับหมูกับ ไข่กับปลานี่อยู่นี่
ก็อยากกินกุ้งกิน อันนี้ไปละติ เอา ของมันหายากเนาะ
บ้านเฮาก็สิหา ขวดเขียดนั่นน่ะ
<laughs> วัดเขียดขุดปูติ
กินอยากยากเงินก็
<laughs> หา เบิ่งกบเขาไงไปซั่นติ นี่ก็มาหาตักเอาน้ำคลองน้ำน้ำใสใส ใสจนว่าเห็นฮอดโตมันพุ่นล่ะ น้ำคลองประปา ใส่จนเห็นโต
อืม
เห็นโตก็ตักเอาตักเอาคันบ่ตักเอาก็เลยสิบ่ได้ก็ต้องตักเอาจั่งสิได้ <laughs> ว่ากันไปเอา โอ้ เนี่ย หงายท้องปางงางเอา เอา อึ๊บโอ้ยไก่เต็มแล้วครับ มาคราวเดียวเด้เนี่ย คราวเดียวแท้ๆ พอแล้วก็สิเมือแล้วบัดนี้ เต็มขวดซะก่อน ตอนซักแดดๆแล้ว ครับ ตักเอาตักเอาไก่พอแล้ว ไปเบิ่งที่เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดใต้สะพาน เจ้าเห็นเจ้าสิอู้
เป็นได้ก็เสียวได้เบิด
<laughs> กำสึกมึกนี่แหละ ปวด ได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวคือเก่า
โอ้
หาตัวก็เด้
หลายตัวแต่ว่าได้ตัวเดียว โอ้ได้ทีละตัว
หาทีละตัวก็เลย
ไปไป หลายก็ได้ทีละตัวดีกว่าบ่ได้ ได้หน่อยก็ดีกว่าบ่ได้
บ่เห็นหง
มันมืดบ่ <coughs> นี่ไหม
หลอดเบิดเลย
นี่ไหมอยู่ใต้อันกอหญ้านี่ไหม
เออ
2-3 ตัวพุ่นไหม บ่ล่ะอ้าคิมมางับงับอยู่ นั่นน่ะเอ้า ปาด มันบ่ย้านเด้มันบ่ตื่นพอหน่อย ส่วนลงไปเลิกๆพุ่นน่ะจุ่มกันอยู่อู้
<laughs> จุ่มอยู่ปานใหญ่ยังงานอย่างเงี้ย
พุ่นน่ะกวดขึ้นมาบัดนี้ ขวดขึ้นมานั่นน่ะ
เออ
โอ้ยบ่ได้
อืมขวดมันเป็น
อู้ สอน
ใจเย็น
กำสึกมึกอยู่เนาะ
ๆเดี๋ยวจะละตัวนี่จะเอาละ
ในทีละตัวก็ดีละติ <laughs>
มาโกรธแรงบ่ได้เลย
โลภหลายเลยสิบ่ได้ได้ทีละตัวเอ้า ทีละตัวก็ใกล้เต็มมาเด้พี่น้องเอ้ย พูดอะ ใกล้เต็มขวดแล้ว พูดอะ เต็มนี่ก็พอละ พูดละ โอ้ ตัวน้อยตัวใหญ่ตัวน้อยตัวใหญ่ ว่าแต่กางปีกก็ติดตาข่ายเลย โอ้ย เอา พอดีพองาม ผสมอันควร สมมาพาควร <laughs>